หากเราเดินทางไปพร้อมกันแล้วก็10 วันเกรงว่าคงไม่พอ ข้าคิดว่าการทำภารกิจนี้มีเพียงข้ากับพี่เก้อหงก็เพียงพอแล้ว หากต้องการเดินทางไปยังเมืองชิงสุยโดยเร็วที่สุดนั้นจำเป็นต้องเดินทางผ่านพื้นที่มิติเท่านั้น ในตอนนี้มีเพียงพี่เก้อหงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถเดินทางผ่านพื้นที่มิติเหมือนกับข้าได้โดยที่ไม่ต้องใช้เรือล่องนาวา พวกเจ้าจะสู้กับสัตว์อสูรโบราณเพียงแค่2 คนงั้นหรือ เพียงแค่พวกข้า2 คนก็เพียงพอแล้วละ ท่านรอข้าอยู่ที่นี่ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะ
ว้าหิวข้าวหิวข้าว เอ๊ะดูเหมือนว่ามันจะสายเกินไปแล้ว ปกป้องเมืองชิงสุยด้วยชีวิต สู้ตาย ว้า เหมือนว่าจะยังไม่ได้สู้แต่ชีวิตกำลังจะจบลงแล้วล่ะสิ ข้าขอสู้ตาย ก่อนตายข้าต้องได้ฝัน โดนมันขวิดก่อน ท่านเจ้าเมืองท่านเป็นอะไรไหม เจ็บหนักสาหัสเลยล่ะอย่าไปบอกใครนะข้าอาย ข้าก็โดนด้วย เอะช่วยเลย จบแล้วเจ้าเมืองของข้า เอ๊ะโครงการคนละครึ่งจบลงแล้วไม่ใช่เหรอใครมาหั่นกันหรือว่ากำลังเสริมมาแล้วอย่างนั้นเหรอ
ไอ้พวกสัตว์ร้ายอย่าได้แม้แต่จะคิดที่จะเข้าไปในเมืองเลย
โอ้พระสงฆ์ดูนั่นสิกำลังเสริมมาแล้วแต่ว่าข้าว่ามันดูน่าอ่อนๆนะจะเก่งจริงเหรอ พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ได้ส่งคนมาช่วยเมืองชิงสุยแล้ว เย
เย้
้
สายฟ้าเชือดเฉือนไอ้พวกสัตว์ร้ายตายไปซะเถอะ ค่ายกลชิงหมิง
ว้าชนชนว้า ใกล้แตกแล้วละค่ายกลปกป้องใช่ไหมเฮ้อหัวข้าเนี่ย เมืองชิงสุยได้รับการปกป้องแล้วเมืองชิงสุยได้รับการปกป้องแล้ว ว้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันอยู่ๆมีสัตว์อสูรโบราณมาเพิ่มได้ยังไงกัน แย่แล้วสัตว์อสูรสองตัวนั้นมาจากส่วนลึกของดินแดนต้องห้ามไทจูพวกมันสองตัวทะลวงเข้าสู่ขอบเขตจักรพรรดิแล้วด้วย น้องเฟิงระวังด้วยตอนนี้มันมีกองกำลังเสริมของสัตว์อสูรโบราณมาเพิ่มด้วย
ปกป้องเมืองชิงสุยด้วยดินของชิงหมิงไว้ก่อน หากสัตว์อสูรพวกนี้หลุดเข้าไปในเมืองได้แล้วก็ภารกิจของเราจะล้มเหลวทันที ส่วนสัตว์อสูรโบราณเหล่านี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง ข้าจะจัดการพวกมันด้วยตัวของข้าเอง เข้ามาเลย อยากวัดเดี๋ยวจัดให้
ฮะค่ายกลป้องกันนี่ช่างทรงพลังมากยิ่งนักแม้แต่สัตว์อสูรโบราณที่อยู่ขอบเขตจักรพรรดิก็ไม่สามารถทะลวงเข้ามาได้งั้นเหรอ